สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้แพมจะพาใส่วิกผมบ๊อบปาบาดัดนะคะ ซึ่งเป็นทรงที่น่ารักมากๆนะคะ เขาจะมีผมตรงลงมาตรงนี้แล้วก็ดัดไปปลายนะคะ ซึ่งเป็นทรงยอดนิยมอีกทรงหนึ่งในบรรดาผมสั้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่แพมขาดไม่ได้นะ ก็คือตัวเสริม volume ผมหรือเสริมผมทุยแบบนี้เนาะ ผมของแพมจะรัดไว้แบบนี้นะคะ รัดต่ำไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยแพมก็จะเอาตัวเสริม volume ผมหรือเสริมผมทุยที่แพมชอบเรียกนะคะ เข้าไปเสียบลงตรงกลางหัว แต่จะมาข้างหน้านิดนึงเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะแพมก็จะหยิบวิกขึ้นมา ไม่เปิดกิ๊บป๊อกแป๊กนะคะ เพราะว่าวันนี้แพมจะใส่แบบสบายๆนะคะ อยู่บ้านนะคะ ทีนี้แพมก็จะเอาตัวเสียบเข้าไปเสียบใต้ตัวเสริม volume ผมนะคะ หรือเสริมผมทุยของเราเลยเนาะ แล้วหลังจากนั้นแพมก็จะใช้มือดึงวิกลงมานะคะ จนไปถึงข้างหลังเนี่ยแพมก็จะใช้ผม จริงของเราเนี่ยยัดเข้าไปในวิกผมอีกทีนึงนะคะ โดยการใช้นิ้วโป้งเกลี่ยๆเขาเข้าไปเนาะ ด้านหลังแพมอาจจะไม่ได้หันให้ดูแบบตอนทำนะคะ เพราะว่า แบบข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็นแค่เรายัดเข้าไปข้างใน ทีนี้ถ้ามันตุงมากๆนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบ เกลี่ยผมให้แบบข้างหลังมันแตะออกจากหนังยางได้นะ อย่างแพมตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ถ้าเราหวีเสร็จใหม่ๆเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยแพมก็จะเอาผมขึ้นนิดนึงนะคะ วันนี้แพมไม่ได้สระผมนะคะ แพมบอกไว้ก่อนไม่ได้สระผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแพมก็เลยจะดูแบบว่าเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแป้มากนะคะ แพมก็จะใช้วิกเป็นตัวช่วยวันนี้นะคะเนี่ยแพมก็จะหยิบผมจริงแล้วก็วิกขึ้นไปรวมกันข้างบนนะคะ แล้วหลังจากนั้น แพมก็ใช้หนังยางเล็กๆแบบนี้นะคะ ไปรัดเข้าไว้อีกทีนึง ทำตามแพมได้เลยนะคะ สาวๆไม่ต้องแบบว่า กุ้มใจกับผมที่แป๊ะๆแบบแพมนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ เสริม บุคลิกของเราด้วยการหาวิกสวยๆมาใส่ได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่แพมอยากจะแนะนำมากๆนะคะ ข้างหน้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะแพมก็จะใช้มือบิดข้างหน้าแบบนี้นะคะ เวลาแพมเซตเนาะแพมก็จะบิดแล้วก็เซตเขาให้เป็นแบบงุ้มเข้าประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างหลังเหรอ ข้างหลังแพมก็จะปล่อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแพมขอเซตข้างหลังก่อน ข้างหลังแพมก็จะปล่อยไปปกติเลยนะคะ ข้างหลังแพมจะแบบให้เขาเห็นเป็นลอนดัดๆแบบนี้นะคะ สวอนสวอนออกนิดนึงเนาะ เนี่ยส่วนข้างหน้าก็จะได้ตามนี้นะคะลองทำกันดูนะคะ สาวๆ ทรงนี้เป็นอีกหนึ่งทรงที่แพม recommend นะคะ นั่นก็คือบ๊อบปะบาดัดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ